สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำใจเกินร้อย พี่น้องแฟนเพจแม่ยายโต้งตลาดควายนะครับ มื้อนี้เฮาอยู่ซับกระโดน ชัยบาดาล ลพบุรีนะคะ เฮามาถึงหน้างานแล้ว มาฮอดประมาณบ่าย 3 เกือบบ่าย 3 พี่น้อง ตอนนี้คอนวอยกำลังเริ่มตั้งเวทีได้หลายเติบแล้ว เพราะเมื่อคืนเฮาเล่นอยู่สารคาม เล่นอยู่นาเชือก มื้ออื่นก็สิตีไปจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอธวัชบุรีนะคะ พาชมบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ มื้อนี้คนกำลังหลั่งมาปูสาดอยู่ที่ชัยบาดาลลพบุรี สถานที่กว้างขวาง ล้อมไปด้วยภูเขา ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ เป็นร้านค้าก็บักเป็นเลย ร้านค้ามันเกือบ 100 ร้านสิ โอ้ มีแต่ร้านค้า ร้านค้าบักหลาย กว้างคักกว้างแน่ พี่น้องผู้ใดอยู่ชัยบาดาลมาเด้อค่ะ มื้อแลงอยู่ลพบุรี พี่น้องแถวลพบุรี พี่น้องไกลเรื่อง ใกล้ๆ หรือว่าอยู่โซนนี่ ใกล้ทางนี่ก็มานะคะ อยู่อำเภอชัยบาดาล ซับกระโดน ลพบุรี มาเป็นกำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยมื้อแลงนี่นะคะ ชมฟรีซอดแจ้งบรรยากาศหน้างาน คุณ มื้อนี้ก็เดินทางก็บ่ถือว่าไกลดอก ส่ำนี้บ่ถือว่าไกล มื้ออื่นเฮาก็สิกลับไปอำเภอธวัชบุรี ร้อยเอ็ด ไปหยังสุภาชัย อาบไสอ่ะ ฮะ สถานที่กว้างค่ะพี่น้องค่ะ สถานที่กว้างขวางมากเลยนะคะ แลงนี้เอามาเด้อค่ะ เรียนเชิญมาแล้วเด้อนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ